Riot's Beats, make it funky, funky.
เอ้า เดี๋ยวนี้บริษัทแม่งเก่ง
เก่งยังไง
แต่เก่งเฉพาะเรื่องของมันนะ เรื่องที่ไม่ถนัดก็จ้างเขาไปทำเขาเรียกว่า
จ้างทำไม
Outsource ฟังแล้วกันเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
Outsourcing คือการจ้างคนนอกเอางานบางอย่างออกจากบริษัทหลัก ไม่ใช่เพราะไม่อยากทำหรอกนะ แต่เพราะทำเองมันไม่คุ้มชัดปะ จ้างขนส่ง ไอที เอชอาร์ ให้คนอื่นทำแทนในสิ่งที่ไม่ใช่ core part บริษัทเราก็ไปโฟกัสจุดแข็ง แบบว่าถ้าเป็นร้านกาแฟก็ไม่ต้องไปปลูกเอง ร้านอาหารดังไม่ได้ส่งอาหารเอง เขาใช้ Grab LINE MAN เพราะว่ามันไวกว่า บริษัทใหญ่ไม่ได้จ้างยามเองหรอก เขาใช้รปภ.มาดูทางเข้าออก บริษัทผลิตชิ้นส่วนรถยนต์เขาไม่ได้ทำทุกชิ้น บางอันเขาก็ส่งให้ซัพพลายเออร์ที่ถนัดเฉพาะด้านได้คุณภาพดีแล้วก็ได้ไวด้วยจ้า
มีร้านน้ำแข็งใสชื่อว่ารุ่งเรืองลูกค้าต่อแถวยาวเพราะว่าเขา
ร่อยแรง
พอเปิดหลายสาขาเฮ้ยเริ่มมีปัญหาส่งของไม่ทันแถมดันเสียเวลาเจ้าของเลยคิดเอ๊ะจ้างขนส่งดีไหมลองคุยกับโลจิสติกถูกกว่าใช้ลูกน้องไปแถมของส่งถึงไวมี tracking ให้ดูเจ้าของยิ้มแล้วบอก
เออว่ะกูควรจะรู้
บางบริษัท Outsource งานบัญชีเพราะไม่อยากปวดหัวเกี่ยวกับภาษีให้บริษัทที่โปรเรื่องตัวเลขดูแทนเราก็ไปโฟกัสและพัฒนาแผนส่วนงานดูแลลูกค้าก็จ้าง call center มีระบบตอบไวไม่ต้องกลัวลูกค้าเบลอทั้งตอบแชท
ตอบเมล
ตอบคอ
มีอัตโนมัติลูกค้าไม่ต้องรอข้อดีของการ Outsource
คือมันไว
ประหยัดค่าใช้จ่ายลดภาระในใจมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางมาดูแลเราไม่ต้องวุ่นวายกับเรื่องที่ไม่ใช่แนวแท้แต่ข้อเสีย
ก็มีนะ อย่าคิดว่าไม่มี
อย่างเช่น
ควบคุมคุณภาพได้ไม่ดี
ถ้าบริษัทที่จ้างทำพลาดก็ซวยแล้วด้วยนะเกือบทั้งระบบอย่างมาก
ดังนั้นจะ outsource อะไรก็ต้องคิด วางแผนดีๆ ตรวจสอบให้ชิด อย่าคิดแค่ถูกแล้วจ้างมั่วเดี๋ยวมันผิด เดี๋ยวจะโดนทัวร์ลงเหมือนอิลสลี
Make it funky, funky, funky.
อะไรบ้าง
ฟังโปรดิวเซอร์
คือมึงจะนับ 3 2 1แล้วให้กูทำท่าปวดหัวเหรอ
เนี่ยไปแล้วจะไปแล้ว ไป
บางบริษัท Outsource งานบัญชีเพราะ